สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะพี่กระติบก็มาทำคลิปต่อนะคะคือความหมายไพ่จากประสบการณ์ในวันนี้จะเป็นไพ่ Emperor นะคะเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ ชุด New Version นะคะสำนักพิมพ์ Los Cabello นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะจะหันหลังกับด้านกันกับไพ่ชุด Rider Waite นะคะ ในเรื่องของความหมายไพ่จากประสบการณ์ที่พี่ได้เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ว่า ในส่วนของความหมายหลักพี่คิดว่าน้องๆทุกคนน่ะจำกันได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของความหมายว่า Emperor นั้นเป็นคนราศีเมษ เอ่อเป็นคนต่างชาติหรือหมายถึงการเดินทางไปต่างประเทศ รับราชการถ้าเป็นทหารก็เป็นถึงผบทบอันนี้เข้าใจว่าน้องๆทุกคนทราบกันโดยเฉลี่ยนะคะในเรื่องความรักก็บอกว่าไพ่ Emperor เป็นเนื้อคู่ดังนั้น ในเมื่อน้องๆทราบความหมายในส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยพี่กระติบก็จะมาพูดความหมายในลักษณะตรงที่ว่าพี่เจอนะคะเอ่อ Emperor เนี่ยต้องบอกว่าในความหมายที่พี่เจอ อีกประการหนึ่งก็คือว่าน้องๆหลายคนก็อาจจะเจอแล้วแหละคือว่าพี่เจอมาว่าในภายหลังภายหลังหลังจากที่แบบดูดวงมาสัก สี่ห้า ปีสมัยตอนสาวๆนะก็จะเจอว่าอือหนึ่งเขามีความหมายว่าเป็นความหมายว่าพ่อได้แล้วถ้าเกิดหัวกลับคือพ่อป่วยความหมายในเรื่องการงานแปลว่าเป็นนายได้แล้วความหมายหัวกลับล่ะความหมายหัวกลับแปลว่านายป่วยป่วยในร่างกายหรือป่วยทางจิตใจของนายก็ได้ถ้าเกิดการป่วยทางจิตใจของนายหมายถึงแบบ นายจะมีการเรรวนในเรื่องของคำสั่งอย่างเช่นสั่งแล้วแบบเออ คุณคุณเอคุณไปทำนี่นะพอวันรุ่งขึ้นบอกคุณเอไม่ต้องทำอันนี้แล้วมาทำนี้ แล้วอีกสักพักคุณเอ ทำโปรเจกต์นี้นะสักพักหนึ่งไม่ต้องแล้วคุณเอลื้อละคือลูกน้องจะปวดหัวกับเจ้านายประเภทนี้มากคือเคยดูดวงให้ลูกค้าคนหนึ่งลูกค้าคนหนึ่งเขาก็บอกว่าตอนแรกนายบอกว่าจะทำโปรเจกต์เรือการเดินทางโปรเจกต์เรือให้ไปหาข้อมูลมาหามาได้สองอาทิตย์พอหามาได้สองอาทิตย์ปุ๊บนายบอกไม่ทำแล้วยกเลิกโปรเจกต์ เอ่อลูกค้าครูเขาก็บอกว่าอ้าวหาถ้าเป็นแทบตายน้ำตาจะเล็ดเลยแล้วสักพักนายก็เริ่มโปรเจกต์ใหม่บอกว่าเออผมไม่ทำโปรเจกต์เรือละ ไม่ทำไม่ทำโปรเจกต์ว่าจะทำเรือขายละมาทำเป็นอู่ต่อเรือแทนดีไหมคือเขาจะเปลี่ยนโปรเจกต์ไปเรื่อยๆลูกค้าคนนี้เนี่ยถามว่ายังทำงานอยู่บริษัทนี้ไหมก็ทำ คือเงินเดือนน่ะดีเพียงแต่ว่านายจะมีไอเดียโปรเจกต์ในหัวตลอดเวลาแล้วก็ผันไปผวนมาดังนั้นถ้าเกิดว่า Emperor หัวกลับ เราจะใช้ในลักษณะตรงที่ว่านายอาจจะไอเดียล้นไม่มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช้ในลักษณะแบบนี้ได้ส่วนในเรื่องการงานอีกแบบหนึ่งที่เจอกันว่าเป็น ทหารต้องเป็นผบทบเท่านั้นอะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกว่า เจอในลักษณะในภายหลังเนี่ยเจอว่าแน่นอนว่าเป็นข้าราชการได้นะคะเป็นข้าราชการอย่างเช่น ข้าราชการพลเรือนก็เป็นไปได้ถ้าอยู่ในตำแหน่งสูงๆส่วนทหารเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผบทบ เจอในภายหลังพบว่า เป็นตำแหน่งประเภทตั้งแต่ พันเอกเป็นต้นไปก็ขึ้น Emperor แล้ว ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทางสายตุลาการก็คือว่า อัยการแล้วก็ผู้พิพากษาโดยปกติเราจะเห็นว่าเป็น Emperor เราก็จะคิดว่าเป็นเพศชายใช่ไหมคะพอพี่กระติ๊บดูดวงเจอมาเนี่ยปรากฏว่าคนที่เป็นผู้พิพากษาหรือคนที่เป็นอัยการที่เป็นผู้หญิงก็จะได้ไพ่ใบนี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดในช่วงของการฝึกหัดนะคะเป็นอัยการมือใหม่ผู้พิพากษามือใหม่เนี่ย เอ่อเขาก็จะได้ไพ่ใบนี้สลับกับราชินีดาบเป็นระยะระยะตราบจนเมื่อแบบทำงานแล้วก็ชั่วโมงบินสูงปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นไพ่ Emperor เลย อันนี้ก็จากที่เห็นนะคะทีนี้ในการทำงานเราก็จะตีว่าทำงานกับคนต่างชาติใช่ไหมคะอ่ะแน่นอนทำงานกับคนต่างชาติจริงๆแต่ในภายหลังเจออีกปรากฏว่าไม่จำเป็นว่างานของคนคนนั้นจะต้องทำงานกับคนต่างชาติเป็นลักษณะว่าเจอกันต่อหน้าแล้วพูดคุยไม่จำเป็นเลยค่ะคือเป็นในลักษณะตรงที่ว่าตึกนั้นมีฝรั่งอยู่เยอะๆมีคนต่างชาติชาติใดก็ได้อยู่เยอะๆได้แล้วเหมือนกันและอีกอันนึงก็คือว่าถ้าตึกนั้น สถานที่แถวๆนั้น มีตึกสูงเยอะๆก็เป็น Emperor อีกเหมือนกันคือดังนั้นนะคะมันกลายเป็นว่า Emperor เนี่ยมันไม่ใช่เราทำงานกับคนต่างชาติอย่างเดียวหรือแบบไม่ต้องเป็นกรณีว่าเราดิวกันอย่างเดียวแต่ใช้ในลักษณะตรงที่ บริเวณนั้นมีคนต่างชาติอยู่เยอะก็ใช้ได้ละ บริเวณนั้นมีตึกสูงอยู่เยอะก็ใช้ได้ละ คือก็เลยกลายเป็นว่าในเรื่องของ Emperor เนี่ย มันจะสามารถขยายได้เพิ่มขึ้นแล้วส่วนอาชีพไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นข้าราชการทหารตำรวจเท่านั้นนะคะเจอในภายหลังว่าคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ ก็ได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศก็ได้ เป็นนักกีฬายังได้เลยแต่นักกีฬาที่เห็นโดยส่วนใหญ่จะเป็นกีฬาที่แบบออกแรงเห็นแบบจริงๆจังๆบางคนเขาจะไม่นับไม่นับว่าแบบเอ่ออย่างเช่นโยคะกับพิลาทิสในบางคนเขาก็จะแบบเหมือนกับอุ้ยดูไม่เป็นกีฬาจะต้องเป็นกีฬาออกแรงคืออย่าง Emperor เนี่ยเวลาเวลากีฬาของเขาเนี่ยคือจะเห็นชัดๆว่าคนรู้สึกว่าเป็นกีฬาเลยอย่างเช่นวิ่งบาสเกตบอลเทนนิสฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของนักกีฬาหรือเปล่าไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าถามบอกออกกำลังกายแบบใดถ้าในการดูว่าเอออยากจะให้ร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายแบบใดได้ Emperor มันก็จะเป็นการออกกำลังกายอย่างที่พอพูดปุ๊บคนนึกออกว่าแบบมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเช่นวิ่ง วิ่งวิ่งแบบจ็อกกิ้งตอนเช้าวิ่ง เอ่อมินิมาราธอนหรือมินิฮาล์ฟมาราธอนก็ว่าไปหรือจะ squat จะตีเทนนิสได้หมด จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ เท่าที่ดูเจอมานะคะมีอะไรอีกล่ะในเรื่องของอาชีพก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เลยมาเรื่องของเอ่อร่างกายนิดหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องของร่างกายนะคะในเรื่องของสุขภาพโดยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับศีรษะอย่างเช่นเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสมองนะคะเอ่อการปวดหัวมึนหัวแบบเรื้อรังก็จะเป็น Emperor แต่โดยส่วนใหญ่มันต้องหัวกลับนะหมายถึงว่าร่างกายเราไม่ค่อยแข็งแรง เอ่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยเวลาขึ้น Emperor เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าเจอเนื้อคู่ละไม่ต้องทำอะไรแต่พี่กระติ๊บเจอมาว่าเวลาดูดวงจริงๆเวลาได้ไพ่ Emperor มีตำราหนึ่งเขาพูดบอกว่าโอกาสมาถึงคุณแล้วนะคุณต้องเดินออกไปคว้านั่นก็คือหมายถึงว่าอยู่เฉยๆอยู่ในบ้านเนี่ยเราไม่ทำการออกไปพบปะจะเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เจอ Emperor หมายถึงว่าคุณต้องคว้าโอกาสนั้นด้วยตัวคุณเองคือน้องๆที่ดูดวงบางคนเป็นผู้หญิงก็บอกว่าเออหนูเป็นผู้หญิงหนูต้องไปจีบเขาก่อนเหรอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไพ่ Emperor หมายถึงการเปิดโอกาสที่ตัวเองก็อาจจะไม่ต้องถึงตั้งหน้าตั้งตาจีบก็ได้แต่ทำให้เขาเห็นนิดนึงก็ได้ว่าเราสนใจจริงๆ Emperor เนี่ยเป็นไพ่บุกชาร์จมากเลยนะคะคือใช้ในกรณีตรงที่ว่าเราเปิดโอกาสที่ตัวเราเองเราเข้าสังคมเรานำตัวเองเข้าไปทักทายพูดคุยกับเขาหรือในสมัยนี้ก็จะเป็นลักษณะตรงที่ว่าเข้าแอปพลิเคชันพูดคุยแอปพลิเคชันหาคู่เว็บไซต์หาคู่คือเขาจะพูดในแง่ตรงที่แบบว่าถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปคือ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ที่บุกลุยนะคะคือถ้าเราพยายามเราจะได้มาส่วนในไพ่เนื้อคู่บางคนบอกว่าได้ไพ่ Emperor เนี่ยคือเนื้อคู่ จึงทำให้มีน้องๆหลายคนบอกว่าแล้ว แฟนหนูที่คบกันอ่ะเป็นราชาถ้วยไม่ใช่คู่เหรอคือต้องบอกว่า Emperor หรือราชาทุกตัวนะคะจัดเป็นไพ่เนื้อคู่ได้หมดมันขึ้นอยู่กับว่าช่วงระยะเวลานั้นน่ะในช่วงอายุเราเราได้ไพ่อะไร ก็เออบางคนก็ได้ในช่วงอายุบางคนอายุยี่สิบ แปด ยี่สิบเก้าได้ไพ่ราชาไม้ก็ถือว่าได้คนลักษณะอย่างราชาไม้เข้ามาเกี่ยวพันแล้วถ้าเกิดในดวงปีขึ้นแต่งงานก็มีโอกาสแต่งงานคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไพ่ Emperor เท่านั้นนะคะถ้าเราคิดว่าเป็นไพ่ Emperor เท่านั้นงั้นก็ตายเลยคือแบบว่าทุกคนจะไม่มีเนื้อคู่ทุกคนจะไม่ได้แต่งงานนะคะดังนั้นต้องบอกว่า ในลักษณะของการได้ไพ่ Emperor นั่นมันเป็นการบ่งบอกว่าแน่นอน <coughs> คนคนนี้จะแบบมีอะไรที่ตรงใจเราเยอะ มีลักษณะเข้าข่ายที่น่าจะเป็นเนื้อคู่ได้ ในขณะเดียวกันมันจะเป็นการให้ความหมายว่าเวลาได้ไพ่ Emperor หมายถึงคนคนนี้จะมีอิทธิพลอยู่ในชีวิตเราเยอะเกี่ยวพันกับเราไปสักระยะหนึ่งนะคะถ้ายังเกี่ยวพันแบบต่อเนื่อง มันก็ยังเป็น Emperor ต่อไปเป็นเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับคนคนนั้นคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะเออว่าเมื่อไหร่มันจะจางออกไปถ้าเกิดจางออกไปไพ่มันจะแบบไม่ปรากฏ คนคนนี้อยู่ในดวงทีนี้ไพ่ Emperor บางทีมันดูยากถ้าเป็นไพ่บุคคลอย่างเช่นไม้ถ้วยดาบเหรียญเนี่ยจะดูง่ายกว่าดูง่ายกว่ายังไงก็ในกรณีอย่างเช่นสมมุติว่ารักใครสักคนหนึ่งตอนแรกเลยเขาเป็นราชาไม้คือเราให้ความสำคัญเขาเต็มร้อยฮะต่อมาสักพักหนึ่งคบกันไปคบกันมามีเรื่องผิดหวังนั่นนี่นู่นลำดับศักดิ์จะลดลงจากราชาไม้จะเป็นอัศวินไม้แล้วถ้าความสัมพันธ์ยังไม่ดีถึงขั้นตัดใจจะเป็นมหาดเล็กไม้คือเป็นคนอื่นต่อกันโดยสิ้นเชิงอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสำคัญในเรื่องลำดับศักดิ์คือถ้าเกิดน้องๆถามว่าเอ๊ะพวกมหาดเล็กอัศวินราชานี่มันมีความสำคัญยังไงมันใช้ในการอ่านในรูปแบบนี้ได้ว่าถ้าคนคนใดคนหนึ่งหมดความสำคัญในชีวิตเราแล้วนะคะเขาก็จะศักดิ์มันก็จะลดลงจากราชาเป็นอัศวินอัศวินเป็นมหาดเล็กแล้วในที่สุดก็กลายเป็นไพ่ไม้อย่างอื่นไปหรือกลายเป็นไพ่ดาบไพ่ถ้วยอะไรอย่างอื่นไปคือถ้าลงมาเป็นมหาดเล็กแล้วเนี่ยแทบจะเป็นคนอื่นต่อกันแล้วค่ะอันนี้ก็ แจ้งให้ทราบดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าถ้าการได้ขึ้น Emperor ก็คือหมายถึงคนคนนั้นมีบทบาทในชีวิตเราและถามบอกว่า เออจำเป็นไหมว่าต้องเป็นคนต่างชาติไม่จำเป็นค่ะเป็นคนไทยก็ได้เป็นคนไทยก็ได้นะคะอย่าเพิ่งไปมองต่างชาติอย่างเดียวแล้วเสร็จแล้วก็สรุปว่าแบบอืมไม่เจออ่ะบางทีเป็นคนไทยแต่เขาทำงานกับคนต่างชาติหรือการตรงที่ว่าตัวเขาเองอาจจะทำงานแล้วแบบ คุกเคลียร์คนต่างชาติเยอะแบบนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าน่าจะให้ความหมายครบแล้วมั้งคะทั้งเอ่อ เรื่องของ เรื่องของความรักการงานอ้อการเงินลืมการเงินการเงินนี่ Emperor จะใช้จ่ายเงินเก่งแต่ก็หาเงินทันเป็นเพราะว่าเขาจะมีเพื่อนฝูงซึ่งช่วยแนะนำอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้ได้งานแต่ถ้าเราจะกล่าวโดยสรุปเลยจากประสบการณ์เนี่ย Emperor นะคะ มันจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า โลกอยู่ในมือคุณถ้าอันนี้พอดีเป็นไพ่ชุดนี้นี่จะไม่เห็นแต่ถ้าเกิดน้องดูชุดไพ่ไรเดอร์เวทจะเห็นว่า Emperor เขากำรูปกลมๆอยู่ในมือใช่ไหมคะมันเป็นการบอกว่าโลกอยู่ในมือคุณดังนั้นของทุกอย่างเป็นไปได้แล้วก็มีทางสำเร็จสูงด้วยในขณะเดียวกัน Emperor จะเป็นการบอกว่าไม่ต้องสนใจเสียงอะไรรอบข้างเลยเรารู้ว่าจุดมุ่งหมายเราอยู่ตรงไหนเราไปตรงนั้นอย่างเช่นว่าเราจะขึ้นไปยอดเขาเราก็มองพุ่งไปที่ยอดเขาเลยค่ะดังนั้นถ้าเกิดมีคนแบบวิจารณ์ระหว่างทางว่าเฮ้ยแกเดินไม่ไหวหรอกหรือแบบอาจจะมีคนเอาไม้มาขวางหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเขาบอกไม่ต้องสนใจค่ะมุ่งสู่เป้าหมายตัวเองไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความหมายไพ่จากประสบการณ์ที่พี่กระติ๊บเจอมาอาจจะต่างจากคนอื่นเล็กน้อยหรืออาจจะไม่ต่างเลยก็ได้ถ้าน้องๆศึกษากันมาพอสมควรน้องๆอาจจะเห็นว่าแบบอ่าก็ ก็ไม่ต่างจากที่ทราบอะไรเงี้ยก็ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะถ้าเกิดน้องๆชอบชอบไพ่แบบเออไม่ใช่ชอบไพ่ชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot นะคะเออก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องข่าวสารและตอนนี้พี่ก็ได้เปิดระบบสมาชิกแล้วถ้าเกิดว่ายังไงซักก็จะมีการทำวิดีโอไว้สำหรับสมาชิกนะคะใครเป็นสมาชิกก็จะสามารถดูได้เดี๋ยวก็อาจจะเริ่มทำค่ำๆเดี๋ยวนี้อัดงานอะไรไม่ค่อยอยากอัดกลางวันวันนี้อัดอัดกลางวันแดดร้อนสองจ้าเข้ามาถึงถึงเปิดแอร์ก็ยังเหงื่อตกเลยก็ขอให้น้องๆรักษาสุขภาพให้ดีนะคะในหน้าร้อนนี้นะคะหมั่นดื่มน้ำมากๆนะคะแล้วก็เอออยู่อย่าตากแดดเยอะนะคะเป็นไปได้พยายามเข้าที่ร่มแล้วก็ถ้าใครมีความรู้สึกว่าเป็นตัวรุมๆเป็นไข้นิดๆเอ่อกินพวกยาหวานก็ได้ค่ะพวกยาหวานชงที่รสชาติเขาจะเหมือนเก๊กฮวยนิดนึงนะคะกินแล้วดับร้อนดีแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีผลเสียต่อร่างกายเท่าไหร่เอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ